ตัดหน้าออกจากอาดาเอาเดินดง
ตามสบายค่ะ เสียงหาย เอาเป็นว่า การเจ้าชู้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา ฝากไว้ให้คิดนะครับ
เดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลัง เสียงกุญแจดังบงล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 ังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง บงลัง มึงไปทำอะไรมาเนี่ยวะจันกำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินมะนาว แก้เสียงนะคะ เสียงคือแหบมาก มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพอปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
หืม เดี๋ยว
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่
Up Skechers, light up, light up my world. I like your Skechers, you like my Gucci shoes.
อากาศมันหนาวให้เธอห่มผ้าให้หลับสบาย ให้ฉันคนนี้ได้เล่านิทานให้เธอฟัง
สาวสาวมักอ้ายบ่มากอดอของอ้ายก็มีหมากสาลีของอ้ายก็ปลูก อยากได้ลูกมาเอาน้ำอ้ายเด้อ ค้อนมีไว้ทุบแต่ฮักจุบจุบนั้นมีเธอหน้าบ่หล่อแต่
จะไม่กลับทำอีก จูบหน่อยได้ไหม ยามเธอหลับไหล เพียงแค่คืนเดียวฉันไปหาเธอได้ไหม ไม่ต้องเสียเวลา แค่เธอยิ้มมา ไม่ต้องเสียน้ำตาให้ใครอีกจำทุกถ้อยวาจาฉันชอบเวลาเธอยิ้มมันดู
สวัสดีชาวโลกที่มีแฟนกันทั้งหลายนะครับ เห็นแท็กกันในสตอรี่ในเฟซนี่หืมหวานเลยโคตรอิจฉาเลย ที่มาวันนี้คืออิจฉาแหละเหงาด้วย อืม
ใครจะมองว่าเธอ
ขอบตาดำ
แต่ว่าฉัน
เพราะนอนดึก
เป็นแบบนี้
ที่ว่านอนดึก เพื่อเธอนะครับ
เธอคือ
ถ้าความรัก
เอ้ยเอ้ยอยากจะบอกว่าฉันเป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่องเลยใส่ใจดูแลเธอสักนิดก็ไม่เคย ไม่เคยเลย แต่เธอคือเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันรู้ว่าเธอเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า วันที่สับสนรู้ไว้ว่าเธอนั้นมีค่า
เธอบอกว่า
ฉันอยากจะขอ ขอโทษที่ฉันเป็นความสุขให้เธอไม่ได้ ขอโทษหลายๆที่ฉันนั้นไม่เอานะ